มัจจุราชอาถรรพ์ผลาญชีวิต พรหมลิขิตกำหนดทั้งหมดสิ้น สร้างคุณงามความดีไว้อาจิน แม้กายสิ้นแต่ชื่อระบือไกล แม่สุวรรณาไม่ประมาทในชีวิต ประกอบกิจศีลทานอันน้อยใหญ่ 87 ปี กุศลทานท่านทำไป ชื่อเสียงใส ย่อมจีรังอยู่ยั่งยืน กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโยด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณแม่สุวรรณาธนาไพศาล ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล ในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลา7จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาล จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง ได้จัดเตรียม ผ้าบังสุกุล ไว้เป็นจำนวนทั้งหมด6ชุดเพื่อเป็นการสร้างกุศลครั้งสุดท้ายให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาล ตามกำหนดการจะได้ทำพิธีในการประชุมเพลิงในเวลา 13 นาฬิกา บัดนี้ก็คิดว่าคงสมควรแก่เวลาก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ผ้าในชุดที่1ครับจะขอเรียนเชิญคุณสายันธนาไพศาล ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโตท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่2ครับ จะขอเรียนเชิญคุณบรรยงพัฒนพนิชกุล ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมนัสเขมิโย ได้ขึ้นเป็นองค์ชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่3ครับ ขอเรียนเชิญคุณสุวิทย์ธนาไพศาลได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระประทีปธรรมปทีโป ได้ขึ้นเป็นองค์ชักผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 4 ครับ ขอเรียนเชิญคุณกิตติพันธ์เพชรร่มโพ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระพงษ์พันธ์ทิตวังโส ได้ขึ้นเป็นองค์ชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่ 5 ครับ ขอเรียนเชิญ คุณธนาชัยธนาไพศาล ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโยด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์ชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ทอดวางผ้าบังสุกุลบุญอุทิศ สำรวมจิต พระสงฆ์ตรงเบื้องหน้า ท่านพินิจแผ่พลังทั้งเมตตา แผ่บุญญาแด่ท่าน ผู้วายชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ และก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมได้กล่าวถึงรายชื่อ ท่านผู้ที่ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวน5ท่านแล้ว ลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญคุณรัชนี อิทายะ ซึ่งเป็นบุตรสาว จะได้มากล่าวถึงชีวประวัติของ คุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขป ขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดิฉันรัชนีอิทายะเป็นลูกสาวคนเล็กของคุณสุวรรณาธนาไพศาลณ บัดนี้จะอ่านประวัติของคุณแม่ให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะ คุณสุวรรณาธนาไพศาลหรือหม่าม้าของลูกๆอาม่าของหลานๆ และเจ๊เล็กของบรรดาพวกพี่น้องพ้องพี่ บิดาชื่อนายยงคง มารดาชื่อนางมวยหง มีพี่น้องทั้งหมด5 คนได้แก่นางจันทรา พัฒนพานิชกุล นายธนาศักดิ์ธนาไพศาล นายธนาชัยธนาไพศาล นายสายันธนาไพศาล และนายสุวิทย์ธนาไพศาล ได้สมรสกับนายสมพรธนาไพศาลผู้ล่วงลับไปแล้ว มีบุตรธิดา3คน ได้แก่นายดำรงธนาไพศาล นายพรศักดิ์ธนาไพศาล และนางรัชนีอิทายะ คุณสุวรรณาเป็นเจ้าของบริษัท SCT Aluminum Factory ซึ่งเป็นโรงงานผลิตอลูมิเนียมเส้น เป็นนักธุรกิจที่มีความสามารถ เป็นหญิงแกร่งที่เป็นผู้บุกเบิกเส้นทาง และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา มาจนทำให้บริษัท SCT เจริญเติบโตก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้ได้ เป็นผู้ที่มีความสามารถในการเจรจาต่อรองเป็นเลิศ เวลาซื้อของสามารถต่อราคาจาก100เหลือ50ได้ โดยไม่โดนแม่ค้าด่า ปากร้ายแต่ใจดี มีฝีมือในการทำอาหารมาก มีเมนูเด็ดที่หม่าม้าทำได้อร่อยมาก คือปลาตะเพียนต้มเค็ม ปลาช่อนต้มผักกาดดอง หม่าม้าเป็นคนรักสวยรักงาม มักจะแต่งตัวแต่งหน้าอย่างสวยงามอยู่เสมอ วันไหนไม่ได้แต่งหน้าจะไม่ยอมออกจากบ้าน เสื้อผ้าก็เลือกออกแบบสั่งตัดเย็บด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังร้องเพลงเก่ง ในอดีตเคยเป็นนักร้องคู่หูดูโอกับสามี ในวงดนตรีที่ชื่อวงไปลู่ นักร้องคนโปรดที่หม่าม้าชื่นชอบและร้องเพลงของเขาได้เกือบทุกเพลงคือเติ้งลี่จิน หม่าม้าเป็นแม่ที่วิเศษ ให้ความรักความห่วงใยแก่พวกเราอย่างล้นเหลือ อดทนทำงานหนัก เพื่อเป็นรากฐานให้ที่มั่นคงให้ลูกๆ ได้มีชีวิตที่ดีในอนาคต หม่าม้าเริ่มถูกพบว่าป่วยเป็นโรคเบาหวานเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2540 เมื่อมีบาดแผลที่ขา ที่เริ่มจากแผลเล็กๆ ต่อมาลุกลามจนเกือบจะต้องถูกตัดขา แต่ก็สามารถผ่านพ้นวิกฤตนั้นมาได้ แต่หลายปีให้หลังมานี้หม่าม้าเริ่มป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ มีอาการหลงลืมจำอะไรไม่ค่อยได้ และเมื่ออาการกำเริบขึ้น ทำให้ไม่สามารถทานอาหารได้เหมือนปกติ เป็นเหตุให้เกิดโรคอื่นๆตามมา สุดท้ายก็เสียชีวิตด้วยอาการลำไส้อักเสบ เลือดออกในทางเดินอาหาร หายใจลำบากเนื่องจากลำไส้บวมจนกดทับปอด มาม่าจากพวกเราไปในคืนวันที่ 25 ธันวาคม พ.ศ. 2568 เวลา 3:45 น.ที่โรงพยาบาลมหาชัย 2 สิริอารวมอายุ 87 ปี
ครับและที่จบลงไปนั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวประวัติ ของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลผู้วายชน ซึ่งผู้ที่เป็นลูก ได้มาทำการถ่ายทอด ให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบ และก็จะจดจำจารึกไปอีกนานแสนนาน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การจากไปของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจมายังบุตรหลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ท่านที่เคารพ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิดแก่เจ็บและตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นมาถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนาจึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า คุณแม่สุวรรณาธนาไพศาล ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่คุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาล ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด แม่จากไปสุดอาลัยให้โหยหา พรพรหมมาลิขิตชีวิตให้ ต้องมาพรากจากลูกหลานญาติญาติไป แต่นิสัยจักไม่เห็นเช่นทุกวัน ขอวิญญาณแม่สู่สุคติภพ จงประสบพบแคว้นแดนสวรรค์ เกิดชาติใดระลึกมั่นสายสัมพันธ์ แม่คือขวัญกำลังใจลูกทุกคน หลับเถิดแม่หลับไปให้เป็นสุข หลับเถิดแม่หมดทุกข์สู่สวรรค์ หลับเถิดแม่หลับไปชั่วนิรันดร์ หลับเถิดแม่สู่สวรรค์นิมมานเถิด ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ครับและช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่งขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนาศักดิ์ธนาไพศาล ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นชักผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับในการปฏิบัติขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นก็ขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและทุกท่านเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าเพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ พฤกษกพระกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มาหลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นบานดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ขอให้ท่านได้ปฏิบัติตามที่ได้กล่าวไปแล้วขึ้นด้านข้างนะครับ บานดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียว ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลผู้วายชน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายที่วันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาล ก็หากแม้นว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้นอาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลได้ช่วยเหลือบ้างก็ขอให้บอกกันนะครับ ครับและอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่สุวรรณาธนาไพศาลเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ก็อย่างไรแล้วทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานชาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล ได้อ่านชีวประวัติเป็นบางส่วนอ่านปิดท้ายของประวัติหากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งอ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้กระผมก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ